ไปเลยค่ะ อุ้ยมีหมาออกมาแล้ว
มาลิมิลินดีค่ะวันนี้เราจะมา ขับรถเล่นกันนะคะ
ขับรถเล่นกันเหรอคะ ใครเป็นคนขับคะ
นี่
อุ้ยพี่ลินขับเป็นเหรอ
มาลิค่ะขับเป็นค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวขับให้ดูหน่อยนะคะ ขับให้เพื่อนๆดูหน่อยนะคะ เอาไหน มิลินขับให้ดูหน่อย อุ้ยเลี้ยวดีๆนะคะ ระวังตกคูนะคะ มันมีท่อน้ำอยู่นะ ได้ไหมอะ
ไม่
ไม่ได้ ทำยังไงดีอะ เอาหมุน อุ้ย เก่งจังเลย ไปเลย ไปเลย เอ้า ทำไมมันถอยหลังล่ะ
ไม่รู้
ไปกดมันนี้มันหรือเปล่า ไปกดอันนี้มันหรือเปล่า นี่ใช่
ไม่ได้กด
มันมีปุ่มด้วย ใช่แล้วค่ะ ไปเลย พี่ลิไปไหน เอาพี่ลิเหนื่อยเหรอ พี่ลินั่งพักเหรอคะ น้องลิน น้องลินไปแล้วเหรอ น้องลินไปไหน อ้าว ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วน้องลินไปไหนล่ะ น้องลินเหนื่อยหรือเปล่า ไม่เหนื่อยเหรอ ถ้าอย่างนั้นน้องลินไปก่อน ให้พี่ลินั่งพักก่อนก็ได้นะ เอาพี่ลิมาแล้ว อย่าเพิ่งไปนะคะ พี่ลิขึ้นก่อน โอเค ไปเลยค่ะ เลี้ยวมาทางนี้ โน้น ตรงนู้นมีทะเลด้วยนะคะ เด็กๆไกลๆตรงนู้นเป็นทะเลค่ะ เห็นไหม สวยมากเลยนะคะ เด็กๆตอนเย็นบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ไปเลย ที่นี่คืออะไรคะ เด็กๆรู้จักไหม รู้จักไหมคะ
ทะเล
ชายทะเลเหรอ ชายทะเลอยู่ข้างนอกค่ะ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะนะคะ หรือว่าที่เรียกว่าสงขลาไมอามี่ ไว้ออกกำลังกายนะคะ ไปเลย ไปไหนกันคะเด็กๆ
ไปเที่ยว
อุ้ยพี่เขาเล่นเก่งไหมคะพี่ลิอยากเล่นบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่
ทำไมอ่ะ เฮ้ย
ตัวหัวบล็อก
กลัวหัวปุ๊กเหรอ เอาขับระวังนะค่อยๆไปค่ะ น้องลินนั่งจะตกแล้วเหรอ น้องลินขยับก่อนไหมคะโอเค โอเคไปเลย โอเคพี่ลิแบ่งให้น้องลินขับบ้างน้องลินกระเถิบมาด้านหน้าค่ะ
มาเรียก ไปทางนั้นให้ถึง
เอายกไหวเหรอ อุ้ยอุ้ย โอเค พี่ลิอยากไปทางไหนคะ อุ๊ยจะหมดแล้วเหรอถ่านจะหมดแล้วหรือเปล่า หมดหรือยังอ้าวโอเคไปได้อีก ไปเลย
เล่นแล้วเป็น
ทางนี้ค่ะ เอาพี่ลิวิ่งนำหน้าไปก่อนเร็วเดี๋ยวให้น้องลินขับตาม ไปเลย ไปเลยค่ะ โอเคพี่ลิออกกำลังกายใช่ไหมคะพี่ลิวิ่งแล้วก็น้องลินขับรถ น้องลินดูถนนด้วยสิโอเค
ช่วงเรียนในห้องก็
นี้ที่เราขับกันมันคือรถใช่ไหมคะ รถภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าไบคุ
ไปค่ะ
ไบคุ
ไปค่ะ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 
โอเคเก่งมากเลยค่ะเอาขับไบคุไปตรงนู้นกันค่ะมาเลย นี่เด็กๆดูสิก้อนหินเต็มไปหมดเลยอ่ะ สวยใช่ไหม เอาเด็กๆลงไปดูก้อนหินเหรอ เอาพาเพื่อนๆไปดูหน่อยซิมีอะไรบ้าง อุ้ยมีหมา มีหมาออกมาแล้ว มันมีหมาอยู่ มันเป็นบ้านของมันแน่เลยค่ะ เราอย่าไปใกล้มันดีกว่า เดี๋ยวมันกัดเอา โอเคไหมคะ
ตรงนี้ไม่ใช่สวนมันตรงนี้ที่บ้านมันจะอยู่ตรงนู้น
เหรอ
มันมาไปมา
ตะกี้มีหมาด้วยเหรอ มีหมาด้วยอ่ะ น้องลิอยากรู้ไหมคะว่าหมาภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไร
สุนัข
ไม่ใช่ สุนะมันคือทรายไง
อะไรล่ะ
แต่มันคล้ายๆกับคำว่าสุนัขใช่ไหมคะ ในภาษาไทยที่แปลว่าหมาด้วยใช่ไหม
มาคือ
เดี๋ยวน้าแมนบอกให้หมาภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าอินุ
อีนี่
อินุ
อีนี่
เอาใหม่อินุ
อีนี่
อินุ
อีนี่
โอเค เก่งมากเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไม่รอน้องลินเลยเหรอพี่ลิ นู่นน้องลินอยู่ข้างหลังนะ